สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีปีเก่าแล้วก็ต้อนรับปีใหม่ด้วยนะครับกับเราสองคนกับทีมงานนะครับ
ครับผม
ชื่อไม่ซ้ำจำกันไม่ได้ครับวันนี้
อืม <chuckles>
อเล็กซานเดอร์แกดดิเอเตอร์นะครับ <laughs> อยู่กับบีแหลมสิงห์นะในช่วงของเทศกาลแบบนี้เราก็ผ่อนคลาย
ครับ อืม
แล้วก็นำเรื่องราวตลอดทั้งปีเนี่ยย่อมา 10 กว่านาทีนี้ให้กับทุกท่านได้จดจำเรื่องของโลกของฟุตบอล
ครับ
นะครับ
อ่า
ก็คัดมา 5 เรื่อง
มีอะไรเกิดขึ้นบ้าง
ใช่นะครับ
อ่า
คัดมา 5 เรื่อง ซึ่งใน 5 เรื่องนี้มันจะผสมปนเปกันอยู่ในนี้ ตั้งใจฟังของเราแล้วกัน
ครับ
นะครับ วันนี้แน่นอนที่สุดต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับ ที่ติดตามนะครับ ถ้าชื่นชอบแล้วก็สามารถส่งสติกเกอร์มาให้เราได้ นะฮะตามหมุดข้างล่างนี่แหละครับ แล้วก็ ขอบคุณด้วยนะครับกับน้ำดื่มสะอาดน้ำดื่มสิงห์นะครับสิงห์คอร์ปอเรชั่นครับ ขอบคุณด้วยกับทางขนมปังฟาร์มเฮาส์ฟาร์มเฮาส์หอมกรุ่นจากเตาทุกวัน แล้วก็รถยนต์ซูซูกินะครับ Deal of the Year เหลืออีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้าแล้ว ไปซื้อเลย
<chuckles> ครับ
<laughs> ในตอนนี้นะครับ
โอ้
แล้วก็อย่าลืมครับไปติดตามมาได้กับกิจกรรมทายผลฟุตบอลของสโมสรม้าลายเขียวขาว เซลติกนะครับที่ เซลติก FC Thailand นะครับ ซึ่งก็จะ ให้กับทุกท่านเนี่ยได้ร่วมสนุกลุ้น iPhone 16 แล้วก็เสื้อของสโมสรเซลติก
ครับ ทุกสัปดาห์
ครับผมนะฮะ
อืม
เอาละครับช่วงนี้เนี่ยฟุตบอลเตะกันยับเลย แต่วันนี้เราคัดมาแล้ว 5 เรื่องสุดยอดประจำ เรียกว่าประจำปีนี้
ปี 2024
ใช่ว่าถูกใจท่านหรือไม่ไม่ถูกใจไม่เป็นไรครับ แต่ถูกใจเราครับ BeeLamsingTV นำเสนอโดย ขนมปังฟาร์มเฮาส์ฟาร์มเฮาส์หอมกรุ่นจากเตาทุกวัน น้ำดื่มสะอาด น้ำดื่มสิงห์ สิงห์คอร์ปอเรชั่น ซูซูกิ Deal of the Year ดีลสุดพิเศษส่งท้ายปี ตั้งแต่วันนี้ถึง 30 พฤศจิกายนศกนี้ กิจกรรมทายผลสกอร์รวม ทีมสโมสรกลาสโกเซลติก รางวัลใหญ่ iPhone 16 และรับเสื้อบอลทีมเซลติกทุกสัปดาห์ คลิกที่ www.facebook.com/celticfcth เอาละครับท่านผู้ชมครับ เข้ามาเริ่มต้นเป็นเรื่องแรก เรื่องที่ 1 ครับ
อื้อหือ
นี่เป็นไงโหสะบัดเป็นคุณปัญญา
ต้องขนาดนั้นเลยเหรอ
โหวิ่งไหลติดอยู่ด้วย <laughs> เรื่องแรกก่อนเลยแสนหนวด
ครับ ก็เป็นการเปลี่ยนแปลงพร้อมกันของแมนยูไนเต็ดแล้วก็ลิเวอร์พูล
ที่เราหยิบยกเรื่องนี้มาเนี่ยตอนแรกเนี่ยนะครับมันมาจากอย่างนี้ก็คือเยอร์เกนคล็อปเนี่ยประกาศเลิกคุมทีมลิเวอร์พูล
ครับ
เมื่อ 26 มกราค
ต้นปีเลย
มนะครับแล้วก็อำลาทีมเมื่อวันที่
อืม
19 พฤษภาคม
ครับ
แต่พอดูแล้วเนี่ยเรื่องนี้มันควรนำมาควบรวมกัน นั่นก็คือการเปลี่ยนแปลงของกุนซือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเมื่อปลายเดือนตุลาคม
อา ครับ ก็ถือว่ากรอบเวลายังอยู่ในปีเดียวกัน
ใช่ จากเอริกเทนฮากมาเป็นรูเบนอาโมริม
ครับ
และทีเนี้ย ผมก็เลยดูแล้วแบบเฮ้ยไปเช็คดูบอกให้หนวดเดี๋ยวเฮียไปเช็คแป๊บหนึ่งครับท่านผู้ชม ไปดูครับปรากฏว่าตั้งแต่มีการก่อตั้ง สโมสรเนี่ยทั้งนิวตันฮีท แล้วมาเป็น แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด
ครับ
ขณะที่ลิเวอร์พูล FC เนี่ยเขาตั้งขึ้นมา ไม่เคยมีปีไหนเลยท่านผู้ชมที่ทั้งสองทีมเปลี่ยนกุนซือในปีปฏิทินเดียวกัน
อืม
ซึ่งมันเป็นเรื่องที่ ต้องบันทึกไว้เลย
ครับ
และผมเชื่อว่าท่านยังไม่เคยได้ยินใครทำเรื่องนี้แน่ๆเพราะว่าผมโรคจิตพอสมควรเรื่องข้อมูลพวกนี้
อืม เออ
คือมันเป็นอย่างนี้ก็คือทั้งสองทีม บทมันจะดีอ่ะ
ครับ
มันจะสลับกัน
อามีช่วงเวลาของแต่ละทีม
ใช่พอมีช่วงเวลาแต่ละทีมและอีกทีมหนึ่งเนี่ยมันก็จะแย่
อืม
ตอนแรกเนี่ยไปดูโดยเฉพาะช่วงที่เซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันเนี่ยท่านอำลาแมนยู
ครับ
ปี
อา
13เราก็กะว่าไอ้ช่วงนี้แหละ ที่มีแมนยูเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่ค่อนข้างเยอะ10คนเลยนะ
อืม
ในช่วง10กว่าปีหลังเนี่ยปรากฏว่า ลิเวอร์พูลไม่ตรงนะ
ลิเวอร์พูลไม่แย่นะลิเวอร์พูลขึ้นมา
ใช่
อืม
แล้วลิเวอร์พูลเนี่ยเปลี่ยนอัลเบอร์โรเจอร์สขึ้นมาก่อน
ครับ
ในปี12
อา
เพราะว่าเดลกิสเนี่ย โดนออกปี 12เซอร์ในไปปี 13แล้วทีนี้พอมาถึงเบรนแดนโรเจอร์สออกปี
ครับ อา 15
15เยอร์เกนคล็อปมา
ครับ
ตอนนั้นเนี่ยแมนยูยังเป็นหลุยส์ฟานฮาวซึ่งอยู่มาตั้งแต่ปี 14 มันก็เลย
อามาแทนเดวิดมอยส์
ใช่มันก็เลยไม่ตรงกันทีนี้ยิ่งไปย้อนกลับดูครับ ยิ่งไม่ตรงเลย
อืม
เพราะว่า แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงที่แมนยูหล่นเนี่ย
ครับ
เปลี่ยนเยอะลิเวอร์พูลไม่เปลี่ยนเป็นบิลแชงคลีย์ เป็นบ๊อบเพสลีย์
อืม
กินยาว
โอ้ก็
ทั้งสองท่านในกินยาว
เออแล้วอย่างเงี้ยพี่ มันมีช่วงเวลาที่แบบว่าเป็นคู่ปะทะกันโดยตรงไหมแบบดีทั้งคู่อะไรเงี้ย
คือถ้าผมจำไม่ผิดนะฮะคือตั้งแต่เล่นมาเนี่ยเคยอยู่คู่กัน 1-2 แล้วเจอกันในสนามเนี่ย
ครับ
ไม่เกิน5
อืม
มันจะต่างกันมาก
เออ
เขาถึงได้มองว่าคู่นี้มันเป็นคู่ปะทะแห่ง The Pride of North East ไง
ครับ
นะฮะเอาโทษครับ The Pride of North West นะก็คือคู่นี้ มันจะสลับกันอยู่ตลอดเวลา
อา
นะแล้วก็เขาก็เลยมองเป็นแมนยูกับลิเวอร์พูลไม่ใช่แมนซิตี้กับเอเวอร์ตัน หรือแมนยูเอเวอร์ตันลิเวอร์พูลแมนซิตี้
อา ครับ
ไม่ใช่
อืม
ก็จะเป็นคู่นี้
อา
นะฮะนี่ก็เลยนำเรื่องนี้มาบันทึกให้กับทุกท่านได้ จดจำมันไว้
ครับ
นะครับว่าปีนี้ลิเวอร์พูลได้เปลี่ยนเป็นอาร์เนอร์ สล็อต แล้วทิศทาง มันดูดี
โอ้โฮ
ณเวลานี้นะ
ครับ
ขณะเดียวกันแมนยูยังลูกผีลูกคน
ยังไม่รู้ <chuckles> ว่าจะเป็นยังไง
ใช่ครับนี่คือเรื่องที่1และเรามาถึงเรื่องที่2ครับ ปวดไหล่
เรื่องที่สอง เรื่องที่สองก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรวะ
เอา
<laughs> ลืม
เออว่า
เออ ผมก็ลืมเนี่ยเรื่องที่สองเป็นเรื่องของแมนซิตี้
ชื่อไม่ซ้ำ อำทุกเทป ใช่ครับเพราะว่าปีนี้เราต้องบันทึกเลยประวัติศาสตร์ฟุตบอลอังกฤษเริ่มเล่นอย่างเป็นทางการในระบบฟุตบอลลีก
ครับ
ปี1888
อืม
1888เป็นต้นมาแชมป์แรกคือปี1889
ครับ
ก็คือซีซั่นถูกไหมฮะก็คือ
อ่า
Preston North End
อ่า
แต่ว่าปีนี้มันเป็นครั้งแรกเลยครับที่มีสโมสรครองแชมป์ฟุตบอลลีกได้ถึง4สมัยซ้อน
ครับ
ก็คือซิตี้
ใช่ ยิ่งใหญ่มาก
โอ้ ยิ่งใหญ่จริงนะ
อืม
แต่ว่าด้วยฐานแฟนที่ มันยังค่อยๆขึ้นมา
ครับ
ยังไม่ได้ คือซิตี้เนี่ยขึ้นทีหลังเชลซี
อืมใช่
ในช่วงนั้นเนี่ย20 ปีหลังท่านผู้ชมเชลซีเนี่ยมาแบ่งปันกองเชียร์ ไปจากเดิมที่จะเป็นพวกลิเวอร์พูลแมนยูอาร์เซนอลสเปอร์อะไรพวกนี้นะฮะเอเวอร์ตัน
นอน อ๋อก่อนหน้านั้นสเปอร์นี่เยอะกว่า
เยอะครับเยอะ
อืม
โดยเฉพาะบ้านเราก็คือเด็กๆหลายคนหรือผู้ใหญ่ที่เพิ่งหันมาดูฟุตบอลเนี่ยเติบโตมายุคที่มูรินโญ่ต้องบอกว่าเสี่ยหมี
อ่า
เสี่ยหมีเข้ามาแล้วก็ได้มูรินโญ่มา
ครับ
แล้วก็ประสบความสำเร็จคือเชลซีประสบความสำเร็จต่อเนื่องนะครับ20 ปีนี่ถือว่ายาวเลยนะเชลซีนะ
ใช่
คือไม่ถ้วยนั้นก็ถ้วยนี้อ่ะ
อืม ในยุคของเสี่ยหมีนี่แหละ
ใช่นะครับ
ดีที่สุดแล้ว
ดีที่สุดจริงๆแล้วก็สิ่งหนึ่งที่เชลซีก็ทำได้ก็คือการที่พวกเขาเนี่ย ได้แชมป์ยุโรปก่อนอาร์เซนอลและสเปอร์ถ้วยใหญ่
โอ้ ครับ
บิ๊กเอียร์แล้วก็โซเชียลเน็ตเวิร์ก
อืม
นะครับในขณะเดียวกันแมนซิตี้เนี่ย เหมือนมาทีหลังเชลซี มาแล้วค่อยๆค่อยๆไต่ระดับขึ้นมา
ครับ
แล้วกว่าจะเป็นแชมป์เนี่ยใช้เวลาพอสมควร
ใช่คือมีช่วงเวลาที่ต้องต่อสู้
ใช่นะฮะ
อ่า
ทีเนี้ยมันก็อยู่มายาวจนกระทั่งเป็น4แชมป์ ติดต่อกันทีมแรกของโลกลูกหนังอังกฤษนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่มันท้าทายความสำเร็จของแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยมันไม่ใช่คู่แข่งนะ
ครับ
แต่มันเป็นเรื่องของตัวพวกเขาเอง
ใช่
คดี
เรื่องคดีต่างๆเนี่ยแหละ ซึ่งก็เราก็ไม่รู้นะว่ามันไปจบลงที่ตรงไหน
ไม่รู้
แล้วก็มีฟ้องมาเพิ่มด้วยใช่ไหม
ก็จาก115เป็น130
อ่า
อ๋อนะครับ ซึ่งเป๊ปบอกแล้วบอกว่ายังไงก็ตามเนี่ยต่อให้จะต้องตกชั้นโดนปรับไงผมก็อยู่
ครับ
นะฮะตอนนี้แฟนแมนซิตี้ก็บอกว่าเป๊ปเอากลับมาให้ได้ก่อน <laughs> ตอนนี้ปวดหัวเหลือเกิน
เออ ต้องกลับมาอยู่ในเส้นทาง
ความเป็น
ที่ควรจะเป็นกัน
ใช่นะครับคือเนี่ยเป็นเพื่อนบ้านที่น่ารำคาญของเซอร์เล็กเฟอร์กูสันโดยแท้
ครับ
นี่แหละครับของแท้เลยนะครับสำหรับเพื่อนบ้านอันนี้และต้องยอมรับจริงๆว่า4 ปีที่ได้มาเนี่ยมันก็ ยากก็ยากอ่ะ ง่ายก็ง่ายนะพวกเขานะ
ใช่
แล้วคู่ปะทะก็คือลิเวอร์พูลกับอาร์เซนอลนะเป็นหลัก
ก็มีสองทีมนี้ ที่เปลี่ยนกัน
ใช่นะครับนี่คือเรื่องราวของ เรื่องที่2นะครับทีนี้มาถึง
ครับ
เรื่องที่3
<laughs> เอาเบาเลยเหรอ
กูปวดแขน
เรื่องที่สามเป็นเรื่องของ บุนเดสลีกา อ่า
คือต้องบอกว่า อันเนี้ยเป็นคนที่พากย์บุนเดสลีกาอยู่แล้วทาง PPTV นะครับแล้วจังหวะปีเนี้ย
ครับ
มันเป็นความพิเศษจริงๆที่ไบเยิร์นมิวนิกตกบัลลังก์ครั้งแรกรอบ11ปีนะ
ใช่เป็นแชมป์ลีกติดต่อกันมาโอ้10ปีอะ
แล้วมาโดนเลเวอร์คูเซ่น
ครับ
ของชาเบียลองโซ
อืม
แต่สิ่งหนึ่งที่ไม่เคยมีใครหน้าไหนทำได้ในเยอรมัน ก็คือแชมป์ไร้พ่าย
ไม่แพ้ใครเลยในลีก
ใช่ครับในอังกฤษเนี่ยเคยทำได้2ทีม
ครับ ก็คือเปตัน
ใช่
อ่า
แล้วก็
อาร์เซนอล
ใช่นะฮะถูกต้องนะครับ2ทีมทำได้ แต่ปีที่ผ่านมาเนี่ยเลเวอร์คูเซ่นต้องบอกว่ามันมีเลเวอร์คูเซ่น time ทำประตูในช่วงท้าย จาก0เป็น1 1แต้ม จาก1แต้มเป็น3บางวันจาก0
อืม
เอา3เลย
โอ้ เยอะมาก
ใช่ครับ แล้วไม่แพ้ใครในการลงเล่นเนี่ยไม่เพียงแต่ในบุนเดสลีกาเท่านั้นนะ พวกเขายังได้แชมป์บอลถ้วยเดฟเบโพคาร์ด้วย
ครับ
นะฮะ และเกือบจะได้3แชมป์
อืม
แต่ว่าไปแพ้อตาลันตา
ใช่ไปโดนแฮตทริกเฮี้ยนของอเดโมล่าลุกแมน
นะครับ
เออ
โอ้แล้ววันนั้นเนี่ยนี่เฮี้ยนเลยเพราะว่าไปดูอยู่ที่ เปรสตันพอดี
ครับ
กำลังจะไปตามรอยประวัติศาสตร์ที่เปรสตันนะครับตอนนั้นอยู่อังกฤษเข้าไปดูที่เปรสตันที่เคยเล่าเรื่องลุงให้ฟังอ่ะ
อืม
ที่ลุงกินกำลังยกเบียร์สิงห์มาเลย จะอยากจะยืนตะโกนให้ถึงขอบฟ้า <laughs> ลุงยกมา Where you come from
อืม
Thailand ครับ เอ๊ะ เอาใหม่ดิ Thailand ครับ นะ Thailand เหรอมาไหมเนี่ย แกถามมาไหมเนี่ย
อืม
บอกเปสตันแม่งมีอะไรเที่ยววะ แกเป็นคนเปสตันนะเว้ยแต่ถามว่าเปสตันแม่งมีอะไรเที่ยววะคุณมาทำไมบอกว่าอ๋อผมมาสนาม
ครับ
เปรสตันครับดีฟเดลบอกโอ้นี่คุณก็เป็นสุดยอดแฟนฟุตบอลเลยดิเฮ้ยชน <laughs> ขับรถมาปะเนี่ยไม่ได้ขับแล้วนะชนสักพักอีลุงเละหลับอยู่
อืม <laughs> เรียบร้อย
<laughs> แล้ววันนั้นเนี่ยก็ดูบอลกับลุงเนี่ยแหละ
ครับ
แล้วลุงเนี่ยนะ เป็นคนที่รักชาติยิ่งชีพมากนั่นเชียร์อตาลันตา <laughs> ไม่เชียร์ไอ้เลเวอร์มันเยอรมันเนี่ย
เออ
โอ้โหเชียร์อตาลันตาแบบ ออกนอกหน้าแบบทุเรศอ่ะ
อืม
แล้วสรุป ถึงรู้ว่าทำไมลุงเชียร์เลยไหม ใบ
อ๋อ
ลุงฮัลโหล
เดินมาแล้วเดินไปนั่นมาแล้ว
ไอฮัลโหล
เรียบร้อย
เรียบร้อยนะครับวันนั้นก็แพ้อตาแลนตาแล้วไปได้แชมป์เดเอฟเอด้วยการชนะไกเซอร์
ครับ
นะฮะถือเป็นปียิ่งใหญ่มากและเลเวอร์สามารถเก็บชาเบียลองโซไว้ได้ด้วย
อืม ใช่ ก็มีข่าวลิเวอร์พูลนะ แต่ก็ไม่มา
ใช่เขาเลือกที่จะอยู่กับเลเวอร์คูเซ่นต่อไป
ครับ
ซึ่งเลเวอร์คูเซ่นเองตอนนี้ก็ตามหลังบาเยิร์นอยู่ไม่เยอะนะฮะ
ใช่
ในการล่าแชมป์บุนเดสลีกากัน
ค่อยๆมา แต่ บาเยิร์นก็ฟื้นนะ เกมล่าสุดเกมปิด
ใช่
week เนี่ยแหละ
ครับครับ
ก็อัดไอ้เบเลซิกอ่ะ5-1
ใช่นะครับซัดไปแฮร์รี่เคนกลับมาแล้วนะครับเพราะนั้นตามดูกันต่อกับบุนเดสลีกาก็ถ่ายทอดสดทาง
ใช่
PPTV
ครับ
ติดตามนะครับนี่คือเรื่องที่3ครับมากันต่อถึงเรื่องที่4ครับ
อืม เรื่องที่สี่เป็นเรื่องเกี่ยวกับ รางวัลบัลลงดอร์
ซึ่ง เป็นรางวัลที่ สำหรับเฮียนะ
ครับ
โลดี้เนี่ยเหมาะมาก
อืม
หนวดว่าไง
ผมก็ว่า ผม ส่วนตัวนะผมก็มองผมว่าโรดี้แหละ ถึงว่าจะเป็นมิดฟิลด์ ไม่ได้เล่นกองหน้าอะไรเงี้ย อ่าอีกวีทิวก็ดีนะ
บิ๊กเหลน
เออก็ได้สองแชมป์กับอ่าเรอัลมาดริดใช่ไหมแต่ว่าทีมชาติเนี่ยโรดี้มันเด่น
เด่นจริงนะฮะซึ่งเดี๋ยวจะต่อในเรื่องสุดท้ายเนี่ย
เออ ครับ
คืออันนี้เนี่ยต้องบอกว่ามันเป็นบัลลงดอร์ที่พอประกาศแล้วเนี่ยมันมีปัญหากันก่อนประกาศ เพราะพวกมาดริดเนี่ยไม่มา
อืม
พวกมาดริดได้ที่2ที่3ที่4เลยนะ
ใช่
เรียงกัน3คนเลยนะ
มีวีดิซิอุส มีจูดเบลลิงแฮม
2 3
และนี่กาบาคาว
4
เออ
นะครับปรากฏว่าพวกนี้ไม่ยอมมาคือมาดริดเนี่ยไม่ยอมมางาน
ไม่มาทั้งแก๊งอ่ะ
ไม่มาทั้งแก๊งส่วนโรดี้เนี่ยมา3ขาเลยวันนั้น
โอ้โห เจ็บอยู่ฮะ
ใช่แต่ให้เธอดูดีๆนะโรดี้มี4ขานะ
เออ เหรอ
ดูดีๆขากลางก็มี
ตรงไหนอ่ะ โอ้โหมันขนาดนั้นเลยเหรอโอ้โหไม่ใช่ละ
ปรากฏว่าก็เจ็บพอดีนะครับโรดี้เป็นคนหนึ่งครับที่ พยายามต่อสู้ให้กับเพื่อนร่วมอาชีพ
ครับ
ด้วยการที่เขาบอกว่าโหมันใช้งานเราหนักเหลือเกิน
อืม
นะขนาดนี้นะครับแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยพอเขาให้สัมภาษณ์ไม่ถึง3วันนะแล้วโรดี้เจ็บหนักพักทั้งฤดูกาล
โอ้โห
กำศึกจริงๆเหมือนโดนของไงไม่รู้
โดนของ เออ
ครับโรดี้นะครับแต่ว่านี่คือคนที่สำคัญและ เขาคือหัวใจเลยที่ทำให้ทำไมซิตี้ถึงได้ลูดอ่ะ
ใช่เนี่ยก็เห็นเห็นกันอยู่เนี่ย
เห็นกันอยู่นะครับสำหรับ
อืม
โรดี้เหมาะแล้วนะครับสำหรับตัวของโรดี้ในฤดูกาลที่ผ่านมาแล้วก็นำพาสเปนเนี่ยเป็นแชมป์ยุโรปด้วย
ครับ
นะฮะ ผู้หญิง
ผู้หญิงเป็นไอตาน่าบอมาติ
ครับผม
จากบาร์เซโลนาโอ้โห
โอ้โห
ตัวนี้ก็เก่งอยู่แล้ว
ชีแน่นอนมากนะครับอันนี้เนี่ยชีโดดเด่นมากครับไม่มีใครเกิน
อืม ครับ
อันนี้ก็เป็นส่วนสำคัญที่ทำให้บาร์เซโลนาหญิงเนี่ย ของเจ้ายุโรปด้วย
อืมเป็นเอกฉันท์นะคนเนี้ย
ใช่คือฟอร์มต่อเนื่องนะฮะเธอพาทีมได้แชมป์โลกด้วยนะฮะเป็นส่วนสำคัญจริงๆนะครับนี่คือเรื่องที่4นะครับ
อืม ใช่แล้วก็วีทีรุสก็ไปได้อีกเวทีหนึ่ง
อ่าใช่
ไปได้The Best FIFA อะไรนั่นน่ะ
ใช่ โรดี้ประท้วงไม่ไป
โรดี้เขาสงบนิ่งนะเพราะว่าเขาเป็นคนไม่เล่นโซเชียล
เออ เออใช่
เขานิ่งตลอดแหละ
ใช่ใช่นะครับเอาละครับมาถึงเรื่องที่5นะครับเรื่องสุดท้าย นั่นก็คือเรื่องของ เขาเรียกว่าเป็นแชมเปี้ยนระดับทวีปซึ่งใหญ่มาก
ใช่ก็คือสเปนคว้าแชมป์ยูโร
อ่า
2024 เป็นแชมป์สมัยที่ 4 ของพวกเขา
อืม
มากที่สุด
อืม
ก็คือก่อนหน้าเนี้ยก็ได้ 3 ครั้งเท่ากับเยอรมัน
ใช่ครับโดยเฉพาะการป้องกันแชมป์สเปนเนี่ยเป็นชาติเดียวที่ป้องกันแชมป์ได้นะฮะก็คือเป็นแชมป์ปี
ครับ
2008 แล้วก็ป้องกันแชมป์ได้ปี 2012
อ่า
แล้วปีนี้เนี่ย 2024 ก็มาเป็นแชมป์ ก็ก่อนที่พวกเราจะได้ดูเนี่ยวุ่นวายเหมือนกันนะครับยูโรครั้งนี้นะครับ
ครับ
เพราะว่ากว่าจะเคลียร์เรื่องของผู้ให้การถ่ายทอดสดเนี่ยนะเชียร์ยูโรเชียร์ยูโรกว่าจะมา
คือวุ่นวายนี่วุ่นวายทั้งโลกหรือว่าหรือวุ่นวายที่นี่
แอโรซอฟ ที่นี่แหละที่นี่แหละที่นี่ที่เดียวนะฮะโอ้วุ่นวายมากเลยพี่พลพลมาเลยนะเสื้อยีนสีขาวขายดีเลยอ่ะ
ที่นี่ใช่ไหม อืม
แกนะ <laughs> มาพิ้วมาเลย
ครับ
ซึ่งสเปนเนี่ยเป็นแชมป์ด้วยการเอาชนะทีมชาติอังกฤษ
โอ้โหใกล้เคียงมากอังกฤษเนี่ย
2 ครั้งกันนะ
โอ้
อังกฤษเนี่ย
อังกฤษนี่โอ้โหรองแชมป์ยูโรสองครั้ง
2 ครั้งครั้งก่อนหน้านี้ยิงโทษ
ใช่
แพ้
อิตาลี
อิตาลีโดนลอนดอนนิอุมโดนยึดนะครับแล้วก็ครั้งนี้มาด้วยการพ่ายแพ้
<chuckles>
ใน3 นาที 2 นาทีสุดท้าย
ครับ
โอ้นะฮะโอ้โห โหดจริงโหดจริงนะครับเจ็บปวดมาก
ใช่ อืม
นะครับสำหรับทีมชาติอังกฤษ
ก็สเปนเนี่ย คือเป็นปีทองพวกเขาด้วย บอลโอลิมปิกก็เหรียญทองนะ
ใช่บอลโอลิมปิกเหรียญทองหูยิงกับฝรั่งเศสใช่ไหม
เออ ใช่
ยับเลย นะฮะ
เจ้าภาพ
โอ้ยับเลยพวกผมนี่อยากไปดูมากวันนั้นไปทำข่าวที่ฝรั่งเศสแต่ว่า ไปไม่ได้เพราะว่าเทควันโดลุ้นเหรียญ
อืม
ก็ต้องเลือกทำข่าวคนไทยก่อนนะครับว่าเราคนไทยนะถ้าวันนั้นไปดูเพื่อนถีบแน่ครับ
ครับ เออ
นะฮะแล้วก็ อีกอันนึงก็คือเป็นแชมป์ยุโรปโดยเรอัลมาดริด เป็น King of Europe นะ
ครับ
ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก
อืม
แล้วก็เรอัลมาดริดก็ไปเป็นแชมป์ฟุตบอลฟีฟ่าคัพเวิลด์คัพ แนวใหม่
อินเตอร์คอนติเนนทัลอะไร <chuckles>
ใช่อินเตอร์คอนติเนนทัลเพราะว่า
เออ
ทุกทีมต้องไปเตะคัดกันมาเพื่อมาเจอกับแชมป์ยุโรป
ใช่เออแต่ว่าเดี๋ยวปีหน้าก็เปลี่ยนละ
<laughs> ใช่
ปีหน้าจะแบบเป็นระบบโอ้ยลีกเลย
ซึ่งเดี๋ยวปีใหม่เราจะมาอธิบายครับว่าวิธีการที่เขาเลือกทีมเข้าไปเป็นยังไง
แบ่งกลุ่มแบบโอ้โหเหมือนบอลโลกอ่ะเหมือนซ้อมเป็นฟุตบอลโลกเลยนะ
ใช่ครับก็ถือว่าเป็นอีกมิติหนึ่งของ
อ่า
โลกใบนี้นะครับที่เราจะได้ดูฟุตบอลกันอย่างเพลิดเพลินเจริญใจนะครับ
ครับ
นี่คือทั้งหมดนะครับที่เราเลือกมานะครับตลอดปี 2024 ว่ามีอะไรบ้างกับโลกฟุตบอลทั้งหมด 5 เรื่องด้วยกันนะครับ
ห้าเรื่อง เอ่อ
ฝังเข็มอีกแล้วโอ้หมอจีนบอกอยู่เฉยๆแหละ เอียงเอียงนิดเดียว
อืม
แล้วเหลียวจิ้มลงไปเบาๆนะครับ
อืม
พอจิ้มเจ็บไหมเจ็บไหม
เจ็บไหม
ยัง แต่โอ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรเพราะว่าจะต้องโดนอีกหลายเข็มไม่ต้องรอ
เดี๋ยวก็เชง
เดี๋ยวก็ชิง
เดี๋ยวก็เชง ครอบแก้วเลยไหมพี่
ไม่ครอบไม่ครอบโอ้โหครอบเนี่ยแบบโบ๊ะโบ๊ะโบ๊ะเลยนะ
เออ เออโบ๊ะโบ๊ะมาเลย
ใช่นะครับใครเคยรักษา หมอจีนหรือว่าครอบแก้วเนี่ย บอกมาครอบแก้วเนี่ยผมเคยนะรักษาหัวเข่า
ครับ
ตอนนั้นบาดเจ็บเจ็บกว่าโรดี้อีกนะฮะนะไปรักษาที่ ไอ้นี่ ที่สระบุรี
ครับ
นะครับโอ้โหครอบแก้วมาแล้วเจาะด้วยนะโอ้โหพอมองเห็นขาตัวเองโอ้ยหมอกลัวแล้ว
<laughs>
อ่ะเรียบร้อยเป็นเรื่องๆนะครับแล้วก็วันนั้นลืมไปวัน Boxing Day อ่ะ
ครับ
นะครับปีนี้เลขสวยก็คือครบรอบ33ปีสหภาพโซเวียตล่มสลายนะ
อ๋อ
ครบรอบ33ปีนะเร็วมากนะครับ
ครับตอนนี้ก็ยัง <chuckles> ยังไม่จบเลย
ใช่เห็นไหมถึงแม้ว่าทุกอย่างเนี่ยมันจะเลยมา30กว่าปีนะ
เออ ครับ
ทุกอย่างก็ยังคงซัดกันอยู่แต่ตอนนี้มันเป็นรัสเซียกับยูเครน
เออ ใช่มนุษย์เนาะ
มนุษย์นี่เป็นอย่างนี้จริงๆนะฮะโอ้ตอนเด็กๆเนี่ยนะชื่อของมิเคลกอร์บาชอฟกับบอริสเยลซินเนี่ย จำแม่นเลยเพราะออกอากาศออกทีวีทุกวัน
ครับ
นะครับโอเคเราก็หวังว่ายุคใหม่จับตามองครับด้วยการ เป็นประธานาธิบดีของโดนัลด์ดักนะครับ
<laughs>
ใช่หรอ
ใช่ ทำดิ
โดนัลด์ทรัมป์นะครับ
อืม
แล้วก็เดี๋ยวต้องเจอกับพี่มิสเตอร์คัลเลอร์อย่างเงี้ยสีจิ้นผิงเงี้ย
สีสี
พี่สีอย่างเงี้ยนะครับผมคนละคนละนักร้อง
เออ อืม
นะครับโอ้โหมันเยอะไปหมดเพราะฉะนั้นอดทนเข้าไว้ พวกเราต้องอดทนนะครับแล้วเขาบอกว่า หลายคนเขาบอกกันมาว่าปีใหม่ที่จะถึงเนี่ยมันจะหนักกว่าเดิม
โอ้โห
ซึ่งบางทีเนี่ยผมไม่อยากให้เชื่อคำพวกนี้นะ ผมไม่อยากให้คิดไปก่อนดีกว่า
ครับ
เชื่อไว้ก็ดีแต่ไม่อยากให้คิดไปก่อนเพราะผมได้ยินมาทุกปีฮะตั้งแต่ผมอายุ30กว่าว่าปีหน้ามันจะหนักกว่าเดิม
อืม อืม
เราก็ยังอยู่กันมาได้ เพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่ต้องตั้งไว้นั่นก็คือมีคุณธรรมและสุจริตครับ
อ่า ครับ
ยังไงผมก็เชื่อว่าคุณธรรมและสุจริตจะนำพาทุกคนเนี่ย ผ่านเรื่องราวต่างๆได้นะครับและนี่คือ5เรื่องสุดยอดประจำปีนี้ไปแล้วสวัสดีครับ
อืม สวัสดีครับ
และนี่คือ ชื่อไม่ซ้ำกูจำไม่ได้
มันทาโร่
<laughs> ใครว่ามันตะโล
ไอ้คินิคุแมนนะพี่
<laughs> ตะลุยแดนอังกฤษ เขียนบันทึกเจาะลึกเอกลักษณ์และอัตลักษณ์จากยอดปัจเจกบุคคลแห่ง Anfield บีแหลมสิงห์กันใจเสนอ หนังสือบอลฉบับ story สีแดงเล่ม 3 From Kop End to Kop End อัจฉริยะต้องบันทึก สั่งจองวันนี้ที่ Line Official @beelamsing Inbox Facebook บีแหลมสิงห์แฟนเพจหรือโทร 095 987 4141 จองได้เลยนะจ๊ะ อ่านวันนี้พรุ่งนี้ <laughs> อ่านอีกนะพิทิศเอ้ย